โอเคครับสวัสดีครับ ไอตัวดูด
ไอ้น้องต้องสู้นะ
ระวังระวัง ระวังระวัง
มันหามันตรงมาหาน้องแน่นอน จัดการไปเลยน้อง เออ
ลบ
เออเออ
ไม่ ช่วยด้วย
MEMOMHEE Channel เย้
ชิ้นตึงๆทั้งนั้น เฮ้ยเฮ้ยมันก็ทำไมทำไมมันกระตุกอะไรอ่ะ
แสดงว่ามอนเกิดละ
อย่าเป็นอย่าเป็นตัวแบบ ที่แบบไม่ค่อยชอบนะพวกลูกตาหรือเด็ก เด็กอะไรเงี้ย เอาไป
ผมว่าพี่ต้องไปอยู่หน้า
เอาเฮ้ยได้ได้ว่ะ
จัสตินใจเย็นจัสติน
ได้ได้จัสตินจัสตินจะรอ
มันมา
เฮ้ย โอ้ โอ้เหรอเป็นตัวเด็ก คู่กรรมอีกตัวหนึ่งอืม
โอ้
แย่แล้ว เออเอาแหละ ป่าไว้หมด โอ้โห เออ เรียบร้อย
เออ
ขอบคุณมากมันน่าจะรีแหละน้อง และพี่อาจจะโดนทืบ
มันมาแล้วไง ไม่ทันแล้ว
ไอ้น้อง น้องเลือดเท่าไหร่น้องเลือดเท่าไหร่
เอาเอายามาเอายามาขอยาหน่อย
เออวางก่อนวางก่อนแล้วเอายาไปเร็ว เอาเร็วกดเลยกด E เลย
คอยคอย
เออ
โอเค เกือบตุย
นั่นแหละดิ เอ้ยไอเด็กไอเด็กเออไอเด็ก เหลือปลาอีกตัวหนึ่ง เออเด็กดีเด็กดีเด็กดีอ่ะ ถึงแหละ
ถ้าพลาดคือตุยนะ
เอาเลย เดี๋ยวขอโดดขอโดดตรงนี้หน่อยพี่โดดตรงนี้
อย่าอย่ามันเสี่ยงมันเสี่ยง
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลองดูลองดู
มันเสี่ยงมันเสี่ยง บอกแล้วว่ามันเสี่ยง โอ้ ไม่ฟังกันเลย หึ
พี่ดื้อ กระโดดหล่นไปเลย
เออบอกไม่ฟังเลย
ใช่ใช่ คือเตียงมันลึกไอ้น้อง
อย่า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 มาผมรออยู่ มาทำไม
เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีมอนกี่ตัว ไอ้ข้างหลังน้องข้างหลังระวังระวังหลัง
โอ้ยตกใจหมด
เออ เดี๋ยวพี่ล่อมาให้ สายสอน อ่าน้องเอาไปที่จุดปลอดภัยแล้ว เย่
โอ้ย
เฮ้ย เนี่ยสงกรานต์แห่งการต่อสู้ แต่พี่ไม่เป็นไรน้องทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ออกอะ
ไอ้ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เออ เออ เออ
โอ้โห เดี๋ยว
เออ รวบรวบแงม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  แงม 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 And darkness
โอ้ โห
I got the run.
ด่านนี้อันตรายเลย
ด่านนี้สู้ง่ายไง
รอ
Yeah.
อันตรายกับของที่ถือเลยแหละ อ๋อโดนสะกดจิต
เอ้ยเจอจอห์นนี่อีกแล้ว
จอนนี่ จอนนี่
เดี๋ยวเพิ่งเล่นกับจอห์นนี่ก่อนว่ะ
เจอกับจอห์นนี่อีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อจอห์นนี่
อีครับชื่อจอนนี่
น้องเล่นบ้าง ว่าไม่ได้ไปไหนละเจอไอ้จอห์นนี่เนี่ย เอาจอห์นนี่ไปด้วยไหม
อย่าเลย
เจอเด็กแล้ว
โอ้โหน้อง สองตัว
อะ